สาวจังเลย เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
สาธุ
เอา
โอ้ มีรางวัลข้างเคียงบ่ นี่
มันจะมาเหี่ยวใส่บอสหนาเพราะแม่นอัดผีจีน ฮะ เหี่ยวอีหลี เอาไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเหรอ ไหนไหนเอามาดูหน่อย ไหนไหนเอามาดูหน่อย ไหนเอามาดูหน่อยเฮือคืนเฮือคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาบน้ำด่วนอาบน้ำด่วน
ฮะ
อาบน้ำด่วน
ฝันมาแต่ละจังเหี่ยว
บ่ฝันบ่ยัง
ฮะ
บ่ฝันบ่ยัง
เป็นนักกบขึ้นเดี๋ยวยับ เป็นนักกบขึ้นนี่
จะว่าได้ ปาดบ่ ไปปาดอยู่บ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะหลายๆคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในหลายๆคลิปในหลายๆช่องเนาะค่ะพี่น้องว่าช่วงนี้บ่ค่อยเห็นพ่อกานต์ชัยกอดลูกสาวค่ะก็คือกอดอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าอีหลาก็ใหญ่เป็นสาวแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ค่ะพี่น้องหลังจากที่พ่อกับลูกบ่ได้กอดกันนานมื้อนี้พ่อกานต์ชัยก็ได้กอดลูกให้ FC เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นก็ยังได้ให้มาลัยลูกสาวอีกพี่น้องตั้ง20,000คะแนนเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งความน่าฮักพ่อลูกกันค่ะ
สาวจังเลย เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
สาธุ
เอา
โอ้ มีรางวัลข้างเคียงบ่ นี่ บ่ทันเบิดสัตว์ เอา นี่
วันนี้ถ่ายให้หน่อยนะ 5,000 เอา
<laughs> เบิดบ่เป็นอีหลีวะ
เอา
ปาด มี
หมดละ
โอ้ย
โย
ฮะ มันเท่าไหร่แล้ว
เก้า
ฮะ ไก่เป็นยังไงเขาดักแล้วเจ้า
จะว่าเมดทงอยู่แล้ว ยกให้เมด
เออ ยังมีอีก มีอีกลูกมีอีก มีอีก มีอีกนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา
เอาเกินคาด
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
เกินคาดคือไปกดเงินมา
เฮ้ย
นะ
ทั้งพี่ก็
เอ
15
อ
เบิดแล้วบ่จ้า
ทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่ได้เนี่ย
บ้านเบิด
ทั้งพี่โอนมา
เย้
เฮ้ย
16
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
27 เฮ้ย วาสนาคนเฮา
8
เอ๊ะ
18
9
9อันเบิด
20
เอ๊ะ
แม่ลำไยจากสกอตแล
โอ
นด์
้
ขอภาพให้หน่อยนะอวยพรแม่ด้วย
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วขอบคุณค่ะที่
เอา อวยพรแม่ทางนี้ด้วยเอาแม่ลำไยสกอตแลนด์นะ1 2 3
ขอบคุณแม่ลำไยสกอตแลนด์เด้อค่ะที่โอนมาไล่ให้หลานอีหลาขอให้
รวยๆจ้า
เด็กหญิงรัตนพรหอมหวน
ลีลาในการให้มาลัยลูกสาวนี่บ่ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเห็นยามใดก็อดยิ้มไปนำบ่ได้ค่ะ ค่ะมาลัยพวงนี้นะคะพี่น้องบ่ได้มาไกลๆค่ะมาจากสกอตแลนด์เลยค่ะผ่านมาทางพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะค่ะเพิ่นฝันว่าอีหลาน่ะนั่งรถ Fortuner คันใหม่ค่ะแล้วก็เป็นป้ายขาวของอีหลาแล้วเนาะค่ะพี่น้องทะเบียนกบ6895ค่ะพี่น้องนั่งจากเมืองไทยไปบอกเพิ่นถึงสกอตแลนด์เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปฟังพ่อกานต์ชัยเว้าถึงเรื่องนี้ค่ะ
เรา ขี่รถไปหาเราอยู่เมืองนอก
พ่อหลานลืมแล้ว
เนี่ย
ขี่รถไปหาเรา
พ่อนิ่ม
ที่เราไปหาเราเนี่ยหมายถึง
พ่อนิ่มเต่างอยแล้ว
เราฝันว่าขี่รถไปหาเรา 895 300 คูณ
วันพี่แองจี้ให้หนูยัง 500 คะแนน นั่นเอง พ่อนิ่ม
ป
300
เต่างอย
อุ้งอิงขี่รถไปหาถึงกันสกอตแลนด์เลย
า กี่ฟอร์จูเนอร์เนี่ย
เออ
ไปถือสามตัวตรง300คูณ300แต่
แล้ว
895
ก็อีกสองตัวอีกเลย
ไหวคือพ่อฝันมาดิ
ขาด
แม่แล้วอยู่น้ำกันก็เลยบ่ฝัน
ไปฝันเห็นรถแก้รถยู่ไปตัวที่เสดียนบุญอ่ะ
ฟัด บอ เป็นฟอร์จูเนอร์พร้อม
เออ
แล้วก็ซื้อ895
สุดๆเลย
เป็นตาออนซอนเนาะผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะค่ะพี่น้องผู้อยู่ไกลๆก็บ่ได้ค่ะพี่น้องผู้อยู่เมืองไทยนำก็บ่ได้คือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าอีหลาคิดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องนั่งรถไปบอกเพิ่นก็ถึงเมืองนอกเลยค่ะมื้อนี้เพิ่นก็เลยให้มาลัยมาค่ะพี่น้องมาลัยพวงใหญ่เลยค่ะผ่านมาทางพ่อกานต์ชัยก็ดีใจเนาะผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะบุญวาสนาเพิ่นมาถึงพอดีค่ะพี่น้องสำหรับน้องหมิวชนทิชากับน้องใหม่อนันตยาเนาะค่ะพี่น้องนอกจากจะได้ฉายาว่าหมอลำเบบีแล้วตอนนี้ยังได้ฉายาใหม่เนาะค่ะพี่น้องสองเสี่ยวเหี่ยวใส่บอนค่ะเพราะการใช้เพิ่นก็ได้อัดคลิปคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเลยว่าน้องหมิวบ่ได้เหี่ยวใส่บอนแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องหมิวมีแพมเพิร์สค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เกิดเหตุผิดพลาดค่ะพี่น้องค่ะเกิดเหตุผิดพลาดหยังเกิดขึ้นกับน้องหมิวค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
มันชื่อว่าเหี่ยวไซบอสหนาเพราะแว่นอัดผีจีน ฮะ เหี่ยวอีหลี เอาไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเหรอ ใช่ไหนเอามาดูหน่อย ไหนไหนเอามาดูหน่อย ไหนมาดูหน่อยเฮือคืนเฮือคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาบน้ำด่วนอาบน้ำด่วน
ฮะ
อาบน้ำด่วน
ฝันมาแต่ละจังเหี่ยว
บ่ฝันบ่ยัง
ฮะ
บ่ฝันบ่ยัง
เป็นอังกฤษขึ้นเดี๋ยวยับ เป็นอังกฤษขึ้นนี่
เมื่อคืนวินน่ะ
วิน จนได้เหี่ยวเซบอนนั่นน่ะ แม่บอก
ต้องไปอาบน้ำ
คือทำไมไม่ใส่แพมเพิร์สพ่ออุตส่าห์พ่อประกาศไปแล้ว น้องบิวไม่เยี่ยวใส่ที่นอนแล้ว มันลืมใช่ไหม
ทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิค โอ้ย เหี่ยวใส่บอลนอดอีหลีพี่น้องแม่เปียกอีหลีโอ้ยก็บอด หาเด็กดังเอ้ย
เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลับฝันไปก็เหี่ยวไปนำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ นอกจากได้ฉายาว่าหมอลำเบบีแล้วยังได้ฉายาใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้องว่าสองเสี่ยวเหี่ยวใส่บ่อนค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุผิดพลาดเนาะค่ะพี่น้องที่ผ่านมาค่ะน้องมิวก็ลืมใส่แพมเพิร์สค่ะพี่น้องก็เลยกลายเป็นเหี่ยวใส่บ่อนอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ฟ้าวอาบน้ำอย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับน้องมิวเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นน้องวันใหม่นี่ก็บ่ฮู้ว่าจะฟ้าวไปอาบน้ำบ่อาจจะได้ให้พ่อฮ้ายหลายเทื่อกว่าจะไปอาบน้ำเนาะค่ะพี่น้องส่วนการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านอีหล่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่างหน้าบ้านสำหรับเลี้ยงปลาของแม่หน่อยก็ทดสอบระบบน้ำไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็มื้อแลงนี้เสร็จจากการแสดงเนาะค่ะทีมงานรถตู้ก็จะได้เดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเลยค่ะพี่น้องไปเบิ่งว่าแม่หน่อยเพิ่นจะเอาให้ปลามาเลี้ยงเลยบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะว่าแม่หน่อยเพิ่นจะบริหารสำหรับอ่างเลี้ยงปลาเพิ่นแบบใดค่ะพี่น้อง
จะบ่ได้ ปาดบ่ ไปปาดอยู่บ่ แม่สิได้
สำหรับมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปทำการแสดงอยู่ที่งานสมโภชศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวเกาะอ่างเลิงซิวค่ะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแขกก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ